สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้กลางสัปดาห์พุธแล้วนะคะ
อืม
19 มีนาคม 2568 ค่ะ วันนี้มาพร้อมกันกับข่าวดีเลย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยโหลด 34 HD App เอาไว้ แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะปีนี้เราจะแจกอะไรนะ
อืม
มาค่ะเริ่มต้นกันด้วยกิจกรรมคิ้วๆน่ารักน่ารักกันก่อนเลย
ครับ
อุ้ยดูสิ
อืม
อุ้ยพวกเราเหมือนมีลูกแล้วนะ
<laughs> เออแล้วเราได้ไปทำกิจกรรมกับน้องๆบอกเลยว่าตื่นเต้นมากคุณผู้ชม
แน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมจะต้องได้มีส่วนร่วมค่ะเช้าวันนี้กับพวกเราแหมน่ารักสีแดงสีแดงน่ารักสุด
อืม เออใช
ทีมสีชม่พูเขาดูกำชัยชนะมาแล้วนะ <laughs>
นี่ แต่ละคนเหมือนมีลูกแล้
ค่ะ
เออ
วนะ
ซ้อม
อยู่กับเด็กๆน่ารักเชียวคุณผู้ชมเห็นโครงการน่ารักแบบนี้เราไม่ได้แค่มีความน่ารักนะคะเรามีของรางวัลมาแจกกันด้วยเชิญชวนทุกคนร่วมกิจกรรมใน
อืม
34 HD App ที่ดีที่เดิมได้เลยค่ะถ้าใครยังไม่มีโหลดเลยหรือบางคนบอกจบแคมเปญแล้วลบทิ้งไปโหลดกลับมา
ครับ อืม
โหลดกลับมาเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าครั้งนี้แจกใหญ่เป็นแสนเลยนะคะแคมเปญคิ้วคิ้วโหวตแจกใหญ่จัดหนักน่ารักแบบจัดเต็มค่ะผู้ประกาศพวกเราทุกคน
เออ
tag team กันกับน้องๆเพียงแค่ทุกคนนะคะดาวน์โหลด 34 HD App โอ้โห
สดใสเนาะ
สดใสจริงอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็เข้าไปตอบคำถามนะคะกับกิจกรรมคิ้วๆประจำวันโดยไอเดียคำตอบของน้องๆทีมไหนน่ารักโดนใจเอาแค่นั้นพอเลยค่ะของรางวัลที่จัดเตรียมเอาไว้อาร์ตทอยลัคกี้นากานาคาจตุ
อืม
อ้
มงคล
อืม
าวตัว secret ด้วยหรือเปล่า
เซตใหญ่รอเลยแล้วเขาไม่ได้ให้แค่เป็นจุ่มๆนะ
เหรอ
ยกเซตให้ไปเลย
โอ้โห
พร้อมกับลายเซ็นหมอลักษณ์อีกต่างหากค่ะเจ้าของมวลสารนะคุณผู้ชมรวมไปถึงแพ็กเกจที่พัก3วัน2คืนเพลาเพลินบุรีรัมย์3รางวัล
อืม
พาลูกเที่ยวได้หรือว่าจะไปแต่
อืม รุ้งเจ็ด
<laughs>
รู้เลยจะไปไหน
สี
สวนสยาม
สยาม Amazing Park ค่ะคุณผู้ชมสวนสนุกระดับ World Class นะคะ10รางวัลรางวัลละ3ใบ
อื
โอ้โ
พ่อ
ม
ห
แม่ลูกครบเลยมาเตรียมรอโหวตได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้34 HD App ต้องมีอยู่ในมือคุณผู้ชมแล้วนะเดี๋ยวทีมงานขึ้น
อืม
QR code ให้ที่หน้าจอคุณผู้ชมก็ดาวน์โหลดกันไว้ได้เลยนะคะเราจะร่วมเปิดกิจกรรมนี่ขึ้นและหน้าจอร่วมกิจกรรมกันครั้งแรกเสาร์ที่
อืม
22 มีนาคมนี้
ครับ
รอเลยจ้าโหวตฟรี มีรางวัลนะ
ใช่ดัง
ดาวน์โหลดไม่เสียตังค์นะคุณผู้ชม
ใช่แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าตั้งตารอเลยนะ
อืม ค่ะ
กิจกรรมบ้านและสวนซีเล็กน่ะ
ใช
เดี๋ยวจะมีผู้ประกาศข่าวนะครับแล้วก็น้องๆ
่
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารักของเราเนี่ยไปร่วมกิจกรรมกันถึงที่จัดงานเลยไบเทคบางนานะฮะ
ใช่แล้ว ค่ะแล้วผู้ประกาศจากรายการข่าวเช้าอรุณอมรินทร์เนี่ยไปกัน 2วันติดจันทร์อังคารด้วย
จับคู่กันไป
นี่กำลังดูเขาจัดลงคู่กันทั้งหมดเลยนะ
ใช
ใช่
่
มีพี่ต้นไข่มุก พี่ฝ้ายพี่ปอน
พี่ปอน
พี่โจ๊กพี่เก๋
ข่าวเที่ยง
พี่โจ๊กพี่เก๋
พี่กิ้งพี่บอล
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเอป๊อปนะ
พี่แยมกับน้องนัท
ใช่ค่ะ
ข่าวเที่ยง
อืม
ข่าวเย็น ตามอำเภอจานนะอันนั้น
มีด้วย
มีด้วยค่ะ
น้องมินนี่กับพี่ๆจากมั่วบ้านงาน
ใช่แ
อ๋อ
น่ารักปอยจอย
ล้วก็
ปอนกับจอย
มีน้องปอนน้องจอยนะฮะ
ใช่แหมแต่ว่าคู่พี่กริงพี่บอลเนี่ยเหมือนคู่จิ้นฟินเวอร์เลยเนาะ
เป็นธรรมดาดูสิเห็นไหมรูปหัวใจมาขนาดนี้อ่ะ
แล้วในบรรดาเด็กๆที่มาจับคู่กับผู้ประกาศนะ
ค่ะ
น้องที่อยู่กับพี่บอลพี่กิ้งน่ะเด็กสุดแค่4 ขวบเอง
กำแพงหน้ายังมาไม่ครบเลยอ่ะ
น่ารักจริง
ต้องรอติดตามกันนะคุณผู้ชมความสดใสแบบนี้วัยเด็กวัยใสมีแค่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
มาดูความน่ารักของน้องๆกันค่ะแต่ว่าเช้านี้ขยับไปที่รังสิตกันหน่อยค่ะรังสิตมันร้ายไม่ใช่แค่ชื่อเพลงโอ้โหเพราะว่าอยู่ๆโจรังสิตไปรุมแจกขนมตุ๊บตับให้กับพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ค่ะ พร้อมๆกันนะ
เราก็ชอบดูหนังแนวนี้ซะด้วย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาบ้านเราคุณผู้ชมแต่พักกันครู่เดียวช่วงหน้านายตำรวจเสียงดีดีค่ะเขาร้องเพลงให้ฟังแล้วขึ้นไปร้องเพลงในขณะที่ตัวเองยังใส่ชุดอยู่ด้วยนะโอ้โหเป็นพี่ตำรวจมาแจกเสียงเพลงแบบนี้มีคนมอบดอกไม้ให้ด้วยแต่ถามหน่อยมันใช่เหรอคะพี่
แค่เธอก็พอ ฉันจะมีของ
ขอแค่กาแฟดีๆ ที่คั่วอย่างเชี่ยวชาญ อย่างเนสกาแฟเรดคัพก็พอ เรดคัพกับคุณเพื่อทุกวันที่ดี
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน 7 วัน Nivea is for skin
ได้เวลานมของฮีโร่แล้ว
แม่เลือกนม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นม UHT ตราหมีมี DHA ลองเลย
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าครั้งยิ่งใหญ่ Power by Megacell งานเซลล์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณต้องไม่พลาด 15-23 มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วหรอ เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
Happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go.
ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
ผู้นำต้องไม่หยุดค้นหาบทบาทใหม่ๆ ใหม่ Fortuner Leader S ยกระดับบทบาทผู้นำรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิต Toyota Fortuner Trust of the Leader
เป็นเจ้าของวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 30 เมษายนนี้
บางจากไฮดีเซล S แรงประหยัดทุกถังมีตังเหลือ
สัมผัสรสชาติของน้ำผลไม้เข้มข้น น้ำผลไม้ติ่งฟง
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวีย Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวีย Super C Plus Nivea is for skin แอปได้ทำทุกอย่างที่อยากทำ ใหม่ แบรนด์รังนกแท้คอลลาเจน plus วิตามิน E วิตามิน E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
เตรียมตัวให้พร้อม 34 HD App จับมือรายการ QQ Family Club ชวนทุกคนมาร่วมสนุกและลุ้นของรางวัลไปกับแคมเปญ QQ โหวตแจกใหญ่จัดหนัก น่ารักจัดเต็ม เพียงร่วมโหวตภารกิจ QQ ประจำวัน จากน้องๆทั้ง 9 คนที่ tag team ความสดใสกับพี่ๆผู้ประกาศข่าวและพิธีกรอมรินทร์ทีวีแจกรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท ดาวน์โหลด 34 HD App แล้วมาร่วมสนุกกัน 22 มีนาคมนี้ โหลดฟรี โหวตฟรี มีรางวัล
ชิลลี่แจกใหญ่ว่าเวเฟอร์ทองคำหนัก 10 บาท และจี้ทองคำหนัก 2 สลึง เพียงส่งใบเสร็จหรือส่งซองเปล่า ถึง 16 เมษายนนี้
มาไบเทคเที่ยว 2 งาน บาลสวนแฟร์ซีเล็คอมรินเบบี้แอนด์คิดแฟร์งานแฟร์แรกของปีช็อปครบทุกหมวดเพื่อทุกคนในครอบครัว 9 วันจัดเต็มรวม 2 งานกว่า 2,500 บูธพบกัน 22-30 มีนาคมไบเทคบางนา
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go.
ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
เชฟค่ะ
ปลาร้าเป็นไงคะ
ปลาร้ามันดีมากต้องจมบนปลาร้าเขากินปากกับแครอทกับไก่เจียวเคยทำแพนเค้กใส่น้ำตาลเหมือนเต้าหู้เลยรสชาติ
ไข่เจียว มีสีอะไรยกมือ หมูทอด จัง
Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก วันเสาร์นี้ 9 โมงเช้าทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
สัมผัสรสชาติของน้ำผลไม้เข้มข้น น้ำผลไม้ติ่งฟง
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ที่ Shopee
ช็อปสินค้าครบคุ้มที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ส่งเร็วถึงไวทั่วไทยที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ถูกครบคุ้มส่งไวช็อปวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
ซื้อเลยที่ Shopee
แอปได้ทำทุกอย่างที่อยากทำ ใหม่ แบรนด์รังนกแท้คอลลาเจน plus วิตามิน E วิตามิน E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ฟันโอมิเนียนแก๊งป่วนชวนซิ่งชิงโชคใหญ่ลุ้นรถยนต์ New MG5 iPad 10 และ Molly Minion เพียงสแกนหรือส่งซองฟันโอ ถึง 4 พฤษภาคมนี้
ตี 5:56 นาทีค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูชีวิตคู่ที่เป็นชีวิตจริงกันหน่อยคนที่เพิ่งเป็นแฟนกันเนี่ยเราก็จะเห็นแต่มุมดีๆกันใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เริ่มเป็นผัวเมียย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันเมื่อไหร่อยู่ด้วยกัน
อืม ครับ
24 ชั่วโมงเอาล่ะทีนี้เราจะเห็นแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าอยู่บ้านด้วยกันกินข้าวใครจะล้างจาน
อืม
เสื้อผ้าใครจะเป็นคนซัก
อืม
ผมร่วงเต็มพื้นบ้านใครจะเป็นคนถูนี่แหละมันคือชีวิตจริงที่สุดแล้วแล้วครั้งนี้ชีวิตจริงมันไปเผยความในใจในวงเล่าผัวเนี่ยบ่นขึ้นมาว่างานบ้านน่ะไม่ทำเลยนะเมียโมโหเอาขวดฟาดเอามีดแทงเลยค่ะ
เป็นรูเลย
โอ้เจาะเข้าไปเลยอะ เจ้าหน้าที่ต้องรีบห้ามเลือดนะคะให้เพราะว่าก็อยากฟังทางฝั่งผู้หญิงด้วยว่าเขาจะว่ายังไงแต่ที่แน่ๆก็คือว่าร่องรอยบาดแผลบนฝ่ายชายมันบอกชัดเจนว่าเขาถูกทำร้าย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคุณผู้ชมเป็นแฟนกันนะแล้วก็เห็นแต่มุมที่ดีของกันและกันไงมาเจอกันเฉพาะเวลามีความสุข
เออ ครับ
เวลามีความทุกข์ก็ยังไม่เคยเจอรู้หรือเปล่าว่าผู้ชายตอนอยู่บ้านกำลังจะอาบน้ำถอดกางเกงในม้วนเป็นเลข8หรือเปล่า
อืม
เราก็ไม่เคยเห็นไง
<chuckles>
เราก็ไม่เคยเห็นไงใช่ไหมเพราะ
ตอนเป็นแฟน
เออ
ฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ถึงได้บอกว่าทดลองอยู่กันก่อน
อืม
อยู่กันได้ค่อยแต่งกันไป
เออ
อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของคนแต่ว่าเรื่องนี้พอมาอยู่คู่กันแล้วรับประกันได้เลยว่าถ้าคุณมีรสนิยมการทำงานบ้านไม่ตรงกันเนี่ย
อืมเป็นปัญหา
อาจจะเกิดปัญหาได้เยอะเลย
ใช่
เออมันจะเป็นปัญหานะฮะ
แล้วมันทำให้เห็นอะไรได้หลายอย่างนะไม่ใช่ในเรื่องของแค่ความขี้เกียจเท่านั้นแต่ว่าเป็นในเรื่องของการเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะเพราะว่าถ้าเราเห็นคนรักเราเหนื่อยเราจะเทภาระทุกอย่างให้กับเขาได้ยังไง
อืม
คนจะอยู่ร่วมกันน่ะมันก็ต้อง เห็นอกเห็นใจกันน่ะเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ถ้าคุณคิดเองไม่ได้อะบางครั้งพ่อแม่เราก็สอนนะอย่างแฟนพี่กิ้งอันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะทั้งคุณพ่อและคุณแม่เลยสอนฝ่ายชายมาว่าลองคิดดูว่าถ้ากลับมาบ้านแล้วไม่ช่วยทำงานบ้านใครเป็นคนทำกิ้งทำอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นแฟนต้องช่วยทำงานบ้านนะโอ้โหอันนี้รู้สึกประเสริฐมาก
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นปัญหาเจอกันหลายคู่นะ
ค่ะ
เหตุผลเดียวเลยนะที่จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะรับผิดชอบงานในบ้านทั้งหมดแบบไม่มีข้อโต้แย้งอีกฝ่ายต้องทำงานแล้วหาเงินเลี้ยงเขา 100%
120% ด้วย
แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างทำงานนอกบ้านงานในบ้านก็ต้องช่วยกันอย่าผลักภาระไปให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแม้แต่คนเดียวเนาะ
ทำงานทั้งคู่อ่ะ
ค่ะ
ถ้าปัญหาตรงนี้เราสามารถแก้ได้ความรุนแรงก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเหมือนอย่างในภาพข่าว
ใช่
ขยับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชลบุรีกันหน่อยค่ะพาไปเรื่องหลอนๆซอย13ค่ะเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยชาวบ้านเนี่ยผวากันเลยโทรแจ้งกู้ภัยบอกเจอศพชายหญิงนอนกอดกันอยู่ริมทางเลย โอ้โห
เชนมากๆเลยนะคัรับ
ขอบคุณคร บ
และช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ๆนักข่าวที่น่ารักต่อเลยครับ
หน้าใสสู้แดดนะคะก็ต้องขอบคุณพี่เชนด้วยที่มาแนะนำสิ่งดีๆแบบนี้แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหันไปมองข้างๆพี่บอลอุ๊ยเอามือทาบอกยื่นมือแบบนี้
ทำไมฮะ
นางยักษ์
ทำไมอ่ะ
เหมือนไหม
ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทรนางยักษ์จังหวัดระยองมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะยักษ์ชนยักษ์เหมือนกันทำเอานางยักษ์เอามือโบกไว้แม้กระทั่งไฟแดงเขาก็ยังไม่จอด
ทำไมอ่ะ
เพราะนั้นเจอพี่ตำรวจสกัดไว้งั้นดีแล้วจะได้เข็ดรอบหน้าไปสังสรรค์กับเพื่อนเนี่ยแล้วถ้าเมาระดับนี้อีกจะได้นอนบ้านเพื่อนซะเถอะไม่ต้องขับรถกลับบ้านก็ได้
ค่ะแล้วยิ่งถ้าเป็นเขตชุมชนนะโอ้โหเด็กๆวิ่งพรวดพลาดออกมาจะมีสติประคองรถได้ไหมล่ะ
ใช
แล้วยังจะมากล้าพูดอีกนะไม่น่าออกมาเลย
่
ไม่คิดตั้งแต่ตอนดื่มแล้วออกมาขับอ่ะพี่เอ้ย ตำรวจเอาตัวไปละค่ะดีแล้วไปมหาสารคามอันนี้ต้องขอเตือนภัยจริงๆนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ทำเอาหลายคนตกอกตกใจลำพังแค่ขับรถไปตอนกลางคืนเจอสายอะไรห้อยระยงระยางมาก็ว่าน่ากลัวแล้วแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้มาแค่เป็นสายห้อยๆค่ะมาเป็นลวดหนามขึงมาเป็นเส้นกะว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ล้มมาเนี่ย
ครับ
ทั้งตัวโดนแน่ๆค่ะ ไม่สบายใจจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมว่าเหตุการณ์ที่มีรถชนกันกลางสี่แยกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกิดจากอะไรไฟเขียวออกตัวเร็วหรือว่าไฟแดงไม่ยอมจอด
ฝ่าไฟแดง
จริงๆได้หมดเลยนะ
ส่วนใหญ่นะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆยักษ์ชนยักษ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามค่ะแต่ว่าช่วงนี้พบกับสิ่งดีๆกับพี่เชนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่จอห์นสันครับสวัสดีแฟนๆอรุณอมรินทร์ทั่วไทยวันนี้มากันสดๆเลยนะครับ
สวัสดีครับผม
6:10 น.นะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่ามีเซรั่มตัวหนึ่งแล้วล่ะที่มีทั่วไทยเลย เหมือนคอลลาเจนกระป๋องทองเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะไปดูภาพบรรยากาศนะ ไม่ว่าเราสองคนนะพี่จอห์นสันไปลุยที่ไหนก็จะมีคนวิ่งนี่ป้าอาลีสิงห์บุรีครับนะวิ่งไปในห้องน้ำเลยตอนแรกก็นึกว่าป้าเขาปวดท้องออกมาเหลานนี่ใช้โกเซรั่มของหนูอยู่นะซื้อมาโปรที่มัน
<chuckles>
เข้าไปใส่กลับโดนฟันแต่ว่าตอนนี้ฝั่งของหลานชายที่เป็นมือฟันเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเบื้องต้นตำรวจก็แนะนำฝั่งของน้าชายฮาซันเนี่ยนะครับให้ไปแจ้งความเอาไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐานประกอบเอาไว้ครับ
นี่ขนาดว่าคนเครือญาติกันแท้ๆเลยนะคะ พาคุณผู้ชมไปบ้านพี่บอลกันหน่อยที่พัทยา
ครับ
แหมดีๆนะนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะจนคนไทยไม่ได้เที่ยว
งั้นเรามาทายกันดีกว่าระหว่างอินเดีย4กับเบลเยียม1ถ้า4เขาลุม1คุณคิดว่าใครจะชนะ
ก็4คนสิ
งั้นดูคลิปหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเลยหน้าใสกิ้ง
ไม่เป็นจริง อินเดียไม่ถึงไงแค่เขาเอามือยันก็แบบได้
เพราะว่าไซส์ตัวก็ต่างกันเยอะแล้วนะเมื่อสักครู่นี้อ่ะขยับไปดูที่พระนครศรีอยุธยากันหน่อยค่ะเวลาเราไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยพอถึงช่วงเวลาใกล้ๆร้านจะปิดจะมีตำรวจหรือว่าพี่สารวัตรเนี่ยมาคอยตรวจตาความเรียบร้อยปรากฏว่าพอพูดดีๆนักท่องเที่ยวไม่ฟังแต่พอร้องเพลงกรี๊ดกันสนั่นร้านเลยค่ะ
ขอสักเพลงได้ไหม